เครื่องบีบมัสตาร์ดนะคะ ดูนะ ปึ้ง บีบอย่างนี้ นี่ค่ะ นี่ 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 ออกมาแบบนี้เลย
มีอะไรบ้างคะ อาหารมื้อเช้า
อาหารเช้าเหรอ
ลองเปิดดูหน่อยสิ
อันนี้เป็นไข่ลวก ทุกคนสังเกตไหมคะว่าไข่ของประเทศเนี้ยมันสีขาว มันไม่เป็นสีไข่ไก่ สีนวลๆ เหมือนบ้านเรานะคะ ไม่ต้องสงสัยค่ะ มันคือไก่เหมือนกัน แต่มันแค่คนละพันธุ์ ไก่อันนี้ออกมาเป็นสีขาว
นอกเหนือจากนั้น
ข้างในเหมือนกันค่ะ
มีอะไรอีกคะ เปิดดูสิ
วิธีการนะ เขาก็จะให้อันนี้มา
วางไข่
แล้วก็เอาไข่เนี่ยวาง วิธีกินเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะเคาะตรงนี้ ให้ไข่ตรงเนี้ยออกมา แล้วเราสามารถกินไข่ลวกข้างในได้
ไม่ได้ใส่น้ำจิ้มนะ ถ้วยนี้ใส่วางไข่
ไม่ใช่วางไข่ ไม่ใช่น้ำจิ้ม เฮ้ย ไม่ใช่ถ้วยน้ำจิ้ม ถ้วยวางไข่
เข้าใจตรงกัน ถ้าเกิดใครมา
ใครมา อย่าเอาไปใส่น้ำจิ้มนะคะ เขาไว้วางไข่ค่ะ